ขนขนเนียนใช่ไหม
ปี
ดุนะ
ดุมาก
เขาตัวใหญ่ไงเขาก็เลยไม่กลัวใคร
ตัวสูงกว่าเราอีก ดูสิ
ไม่กล้าใกล้มาทีนี้
เธอสูงกว่าฉันอีกอ่ะ
มอง
มอง
จำนะจำ
ขอโทษ
โอ้โห
มันสูงเท่ากัน
เขายืดดีๆเขาก็สูงกว่า
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหม
แยกยังไงอ่ะ
ไปดูไปดูไปดู
สวยจังเลย
เฮ้ยตรงนี้มี
ตัวอะไรคะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย มีกี่ตัวคะสี่ตัวป่ะ
สี่ตัวแต่
สี่ตัวแพมอันนี้ตัวเมียตัวที่หนึ่ง
มัน อันนั้นลูกมัน
มีลูกมันด้วย
อาจีเมีย
เออ
อ๋อ
หนึ่ง
เออเดลมา
ลูกมันไม่ต้องถอนอ่ะปล่อยไว้
มีสี่
อ๋อค่ะ
มันยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เดี๋ยวมัน
อืม
จะช็อก
แล้วก็ลูกมัน หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับ
เอาลูกมันเขาบอกเขาไม่
เขาไม่เอาเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เขาไม่เก็บเออเดี๋ยวมัน อืมเดี๋ยวมันไอ้นี่บาดเจ็บ
เวลามันเดินมันเดินไปด้วยกัน
อ๋อไม่น่าล่ะมันขึ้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 น
โอ้ลูก
ลูกมาคน
สองตัวโอ้ตัวเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กมาก
เออ
อายุมันเนี่ยน้อย
ลูกมันไม่ดึงดูดใจเนาะ แต่ว่าผู้มันใหญ่กว่า
อืม ตัวผู้มันดูเขาเรียกอะไรสง่างามเนาะ อือหือดูท่าเดินดิ
เดินกระดกกระดก
หล่อนะทำอย่างกับใส่สูท
เหมือนฟลามิงโก้ขายังไม่สดใสก็
สองเดือนกว่าเองลูกอ่ะ
แค่สองเดือนก็โตไวเหมือนกันนะอืม
มันถือถุงถุงขาว
เอาถุงอันนี้เลย
เออค่ะ เขาน่าจะรีบๆไปโยนมาให้เราด้วย